เนี่ยคือต่อไปเป็นรัชกาลที่3นะ ท่านยิ่งใหญ่จริงๆ ท่านรู้ตั้งแต่เกิดแล้วว่าท่านไม่มีสิทธิ์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ท่านก็ก้มหน้าก้มตาทำราชการให้พ่อท่านด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดี ท่านรักน้องท่านแม้จะคนละแม่ทุกคน แล้วก็ฉลาดมากเวลาท่านส่งเรือสำเภาไปค้าขายต่างประเทศ พูดง่ายๆท่านเซ็งลีเก่ง ส่งเรือสำเภาเนี่ยบรรทุกสินค้าไปขายเมืองจีน ได้เงินทองมาเนี่ย ท่านแบ่งเป็น3ส่วนหนึ่งท่านเอาถวายพ่อท่านทั้งที่เงินลงทุนเนี่ยเงินท่านนะ แต่ท่านถวายพ่อท่านเอาไว้ใช้ในราชการ ส่วนที่สองท่านเก็บไว้เอง ส่วนที่สามท่านเก็บเอาไว้สร้างวัด ประการที่สามเนี่ย ตั้งแต่ยังเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์สร้างวัดหรือยุให้คนอื่นสร้างวัดเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือ เชื้อพระวงศ์องค์ใดไม่มีใครสร้างวัดมากเท่ากับรัชกาลที่สามจนมีคำพูดบอกว่าถ้าขึ้นเฮลิคอปเตอร์หลับหูหลับตาเปรี้ยงก้อนหินมาสักก้อนลงวัดรัชกาลที่สามหมด นครสวรรค์นี่เข้าใจว่าจะไม่มี แต่กรุงเทพ ฝั่งธนนนทบุรีเนี่ยใช่ทั้งนั้น วัดไหนที่ยังไม่เป็นวัดท่านสร้างใหม่ทั้งวัดวัดไหนเป็นวัดแล้วเก่าท่านรื้อแล้วทำใหม่หมด วัดไหนที่ท่านไม่อยากทำท่านก็ไปยุให้คนอื่นทำ แล้วท่านไปเปิดวัดให้ยกช่อฟ้าให้เหมือนผมมา เปิดศาลาเมื่อเช้าเนี่ย ให้เป็นกำลังใจ ใครๆถ้าอยากจะเอาใจท่านต้องสร้างวัด จะเอาหน้าอะไรก็ตามเนี่ยต้องสร้างวัด ยิ่งต่อมาท่านเป็นรัชกาลที่สามใครๆก็ต้องสร้างวัด จนกวีสมัยรัชกาลที่สามแต่งบอกทูลเรื่องอื่นมิได้ชื่นเหมือนเรื่องวัด คือถ้าจะเฝ้าแล้วคุยอะไรกันเนี่ยเริ่มต้นคุยเรื่องสร้างวัดเสร็จแล้วจะขออะไรก็ขอ วัดที่ผมเล่าว่ารัชกาลที่หนึ่งไปสระผมเนี่ยท่านให้รื้อแล้วสร้างใหม่เรียกว่าวัดสะเกต วัดสะเกตแปลว่าวัดที่สระผมผมจึงย้ำเรื่องรัชกาลที่หนึ่งสระผมเมื่อกี้นี่ไง วัดโพเขาสร้างมานานท่านรื้อทำใหม่หมดทั้งวัดรวมทั้งสร้างพระนอนองค์ใหญ่ที่เราเรียกว่าพระพุทธไสยาสน์วัดพระเชตุพน จารึกตำรายาปั้นรูปฤาษีดัดตนจนกระทั่งยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำฝีมือรัชกาลที่สามทั้งวัดเลย วัดอรุณท่านเป็นคนสร้างพระปรางวัดอรุณ มีคนบอกสร้างทำไมใหญ่ๆสูงๆท่านบอกสร้างให้ใหญ่เพื่อว่าเรือฝรั่งเวลาเข้ามาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นพระปรางแต่ไกลจะได้รู้ว่ามาถึงแผ่นดินสยามแล้ว เรื่องนี้ถ้าไม่เรียกวิสัยทัศน์จะเรียกอะไร มันเหมือนกับตอนที่อเมริกาสร้างเทพีสันติภาพชูคบเพลิง เขาถามว่าอเมริกาสร้างทำไมอเมริกาบอกว่าสร้างเพื่อว่าเรือเข้ามาเห็นอนุสาวรีย์เทพีสันติภาพชูคบเพลิงแต่ไกลจะได้รู้ว่ามาถึงดินแดนอเมริกาแล้ว แต่รัชกาลที่3ท่านได้สร้างพระปรางวัดอรุณไปก่อน พระสมุทรเจดีย์พระเจดีย์กลางน้ำที่ปากน้ำท่านก็สร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อขุนนางเชิญท่านขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เรามานึกว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเขาเชิญเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเราทำไง รัชกาลที่3ท่านบอกว่าให้ไปถามเจ้าฟ้ามงกุฎก่อนว่าจะรับหรือไม่ ให้ไปถามน้องท่านที่บวชอยู่ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าให้ไปถามทำไมเพราะถ้าไปถามแล้วเจ้าฟ้ามงกุฎบอกรับพรุ่งนี้ศึกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นึกไม่ออก แต่ที่ท่านอุตส่าห์ให้ไปถามแปลว่าท่านยังคิดไปว่าถ้าน้องท่านจะรับท่านอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ ปรากฏเมื่อไปถามเจ้าฟ้ามงกุฎฉลาดมาก นุ่งเหลืองห่มเหลืองอยู่ตอบไปว่าบัดนี้ไม่ใช่เวลาที่อาตมาภาพจะปรารถนาราชสมบัติ ขอให้ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ครองราชย์ไปเถิด อย่าได้เป็นห่วงอาตมาภาพจะอยู่ในร่มผ้ากาสาวพักตลอดไป เพราะท่านประเมินแล้วว่าท่านไม่มีกำลังพอที่จะไปรักษาบ้านเมืองเวลานั้นได้หรอก ตกลง กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็ขึ้นเป็นรัชกาลที่3ที่เล่าเนี่ย ท่านพยายามสังเกตตามไปนะว่า การเมืองไทยเนี่ยมันผ่านเหตุการณ์มาโดยความเฉลียวฉลาดรอบคอบอย่างไรของผู้นำสมัยก่อน ถ้าคนรุ่นก่อนคิดอย่างคนรุ่นเราคิดเอาแต่ได้เนี่ยประเทศไทยไม่อยู่มาถึงวันนี้หรอก วันบรมราชาภิเษกเมื่อถวายมงกุฎให้รัชกาลที่3สวมเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินต้องสวมมงกุฎ รัชกาลที่3ท่านรับพระมหามงกุฎขึ้น ทำท่าเหมือนจะสวมแต่ยังไม่ทันจะแตะถูกพระเศียรท่านก็ถอดวางไว้แล้วพูดว่า เก็บไว้รอเจ้าของเขาเถิด ถ้าหากว่ารัชกาลที่3เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ไม่ดี เราจะไม่มีรัชกาลที่4และถ้าเราไม่มีรัชกาลที่4เราก็จะไม่มีรัชกาลที่5คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นลูกรัชกาลที่4และลำดับการสืบราชสมบัติเปลี่ยนหมดจะไม่เป็นอย่างที่เป็นเลยถ้ารัชกาลที่3ไม่ดี แล้วความจริงท่านจะดีหรือไม่ดีเนี่ยไปโทษอะไรท่านไม่ได้เพราะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจึงมีสิทธิ์ที่จะมีเมียมากๆและท่านก็มีเมียมาก ท่านมีสิทธิ์จะมีลูกมากท่านมีลูกตั้ง54องค์ ท่านไม่ยอมตั้งเมียท่านคนใดแม้แต่คนเดียวเป็นเจ้า เพื่อว่าลูกท่าน54องค์ จะไม่มีเจ้าฟ้าแม้แต่องค์เดียว เพราะถ้าท่านมีเมียเป็นเจ้า ยกเมียที่เป็นคนธรรมดาขึ้นเป็นเจ้าลูกที่เกิดก็เป็นเจ้าฟ้า แล้วถ้าท่านตายต่อไปก็จะมีปัญหาราชสมบัติระหว่างเจ้าฟ้านี้กับเจ้าฟ้าโน้นและเจ้าฟ้านั้นถูกไหม เพราะเมื่อท่านไม่ตั้งเมียเป็นเจ้าลูกท่าน54องค์จึงไม่เป็นเจ้าฟ้าเมื่อไม่เป็นเจ้าฟ้าตัดปัญหาเลยว่าราชสมบัติมันจะไปทางไหนต่อกันแน่ นี่คือน้ำใจของท่าน ลองคิดถึงว่าถ้าเราเป็นผู้นำเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เราจะคิดอย่างที่ท่านคิดไหม แต่ทั้งหมดวัดดวงนะ วัดดวงเพราะว่ารัชกาลที่3ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน27ปีแปลว่าเจ้าฟ้ามงกุฎบวชไป27ปีนะ แล้ววัดดวงกันว่าใครจะอยู่ใครจะตายก่อนกัน อย่าลืมนะว่ารัชกาลที่3นั้นอายุมากกว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ17ปี แล้วรัชกาลที่3ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน27ปี แต่ว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยเป็นพระอยู่27ปี แล้วใน27ปีที่เจ้าฟ้ามงกุฎบวชเป็นพระอยู่เนี่ย ถูกคนนั้นคนนี้คนโน้นกลั่นแกล้งสารพัด เพื่อกีดกันไม่ให้มีโอกาสกลับมาเป็นใหญ่ แล้วถ้ารัชกาลที่3ท่านไม่ดีสักอย่างเดียว ท่านหลิ่วตาท่านทำเป็นไม่รู้ท่านทำเป็นยุบบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วเจ้าฟ้ามงกุฎถึงตายนะ เพราะว่าคนที่กีดกันรังเกียจเจ้าฟ้ามงกุฎกลัวจะกลับมามีอำนาจมีเยอะมาก ทั้งหมดเจ้าฟ้ามงกุฎได้บารมีพี่ชายคนละแม่กันเนี่ยคุ้มครองตลอด ครั้งหนึ่ง มีเจ้านายองค์หนึ่ง ไปยุรัชกาลที่3บอกไปปล่อยให้เจ้าฟ้ามงกุฎอยู่วัดราชาธิวาส ไกลหูไกลตาเดี๋ยวซ่องสุมผู้คนเป็นขบฏยกทัพมาจะว่าอย่างไร รัชกาลที่3รำคาญไปนิมนต์ให้ขยับเข้ามาอยู่วัดใกล้ๆแถวบางลำพู คือวัดบวรนิเวศ ท่านกลัวว่าน้องท่านจะน้อยใจว่าถูกจับย้ายวัดท่านบอกนิมนต์มาอยู่วัดใกล้ๆโยมเถิดโยมจะได้ใส่บาตรสะดวก ดูวิธีที่พี่พูดกับน้องเนี่ย น้องบวชเป็นพระอยู่วัดราชา คนมายุบอกอยู่ไกลเดี๋ยวซ่องสุมผู้คนเป็นขบฏ ท่านก็ไปนิมนต์ให้เขามาอยู่ใกล้ๆวัดบวร อยู่บางลำพูรู้จักใช่ไหม แล้วถ้าไม่บอกเหตุผลว่าทำไมต้องย้ายวัดมาเจ้าฟ้ามงกุฎก็จะน้อยใจว่าพี่ชายท่านไปเชื่อคนยุ รัชกาลที่สามพูดไพเราะมากว่า นิมนต์มาอยู่วัดนี้เพื่อเป็นเจ้าอาวาสแล้วมาอยู่ใกล้ๆโยมโยมจะได้ใส่บาตรสะดวกเพราะวัดเดิมมันไกลใส่บาตรลำบากเท่านั้นเจ้าฟ้ามงกุฎก็ปลื้ม ก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบวร วันหนึ่งรัชกาลที่สามบอก เอ๊ะเจ้าฟ้ามงกุฎบวชเป็นพระอยู่นานรู้ภาษาบาลีบ้างไหมเนี่ย ไปสอบภาษาบาลีสิที่เขาเรียกว่าสอบปริญญาพระเนี่ยสอบปริญญา ที่มีปริญญา3ประโยค5ประโยค7ประโยค9ประโยค เจ้าฟ้ามงกุฎก็เข้าสอบปริญญา แปลภาษาบาลีเป็นภาษาไทยเนี่ย แปลผ่าน มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานเนี่ย พอแปลไปจนถึงประโยค5ผ่านกำลังจะขึ้นแปลประโยค6เจ้านายองค์หนึ่งซึ่งอิจฉาริษยาอยู่นานนะนั่งฟังอยู่ ก็ทุบโต๊ะบอก นี่แปลผิดแปลถูกแปลมั่วก็ยังปล่อยให้ผ่านไปเนี่ย ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยยังจะปล่อยให้ผ่านไปหรือ เจ้าฟ้ามงกุฎเสียใจมาก ที่ดูถูกท่าน จึงลงกราบสมเด็จพระสังฆราชและ ขอลาไม่แปลบาลีอีกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ได้แค่ประโยค5รุ่งขึ้นรัชกาลที่3รู้เข้านิมนต์เจ้าฟ้ามงกุฎเข้ามาแล้วถวายพัดยศปริญญา9ประโยคกิตติมศักดิ์ ดูน้ำใจท่านสิ แล้วคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยอย่าว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยเป็นผู้ปกครองเป็นอะไรก็ตาม ต้องมีน้ำใจอย่างนี้ถึงจะครองใจคนได้ วันหนึ่ง เจ้าฟ้ามงกุฎเข้าไปเป็นกรรมการสอบ ให้พระอื่นมาแปลภาษาบาลีเป็นภาษาไทย สอบคู่กันท่านเป็นกรรมการคู่กับพระอีกองค์หนึ่งคือพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามซึ่งเป็นพระแก่ นั่งเป็นกรรมการข้อสอบเขียนเป็นภาษาบาลีวางไว้ พระคลานเข้ามาเปิดกระดาษแล้วก็แปล พอถึงเวลาก็พระองค์หนึ่งก็เข้ามาเปิดกระดาษแปลก็แปลเป็นไทยว่า จงนั่งลงในพรหมเถิด พรหมเนี่ยนะ พระพุทธโฆษาจารย์บอกแปลเก่งเพราะผ่าน เจ้าฟ้ามงกุฎบอกไม่ผ่านไม่เพราะตก พระพุทธโฆษาจารย์โกรธมากตบพื้นเช่นมากระจาย หาว่ามาเบรกหน้าท่านท่านเก่งกว่าท่านยังบอกว่าผ่านแล้ว เจ้าฟ้ามงกุฎเก่งมาจากไหนแค่ปริญญาประโยค5เอง บังอาจมาทัดทานว่าไม่ผ่าน ท่านก็เลยถามว่าแล้วถ้าแปลเองเนี่ยจะแปลยังไง เจ้าฟ้ามงกุฎบอกว่านั่งลงในพรมเนี่ยนั่งอย่างไรขอรับฉีกพรมแล้วเอาหัวมุดเข้าไปหรือไงถึงเรียกว่านั่งในพรม ถ้ากระผมแปลกระผมจะแปลว่านั่งลงบนพรมเถิด มันต้องออนไม่ใช่อิน พระพุทธโฆษาจารย์นิ่งเพราะรู้สึกว่าเจ้าฟ้ามงกุฎพูดถูกแต่ด้วยความทิฏฐิ ลุกขึ้นเตะเชียดมากระจาย บอกเลิกไม่ปรงไม่แปลแล้ว เจ้าฟ้ามงกุฎก็เลยกราบแล้วก็ขอลาออกไม่เป็นกรรมการอีกตั้งแต่บัดนั้นรุ่งขึ้นรัชกาลที่3ทราบสั่งปลดพระพุทธโฆษาจารย์แล้วตั้งเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นประธานสอบปริญญาแต่ผู้เดียวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ดูน้ำใจท่านนะ วันหนึ่งเจ้านายองค์หนึ่งนิมนต์เจ้าฟ้ามงกุฎไปรับบิณฑบาตที่วังท่าน แล้วก็ให้เป่าไพร่ ต้มข้าวต้มเดือดเดือดโจ๊กร้อนๆเนี่ยเทใส่บาตร เพราะอนิโยนบาตรวิ่งกันหมด คือแกล้งทุกขณะ แต่ท่านก็รอดของท่านมาได้เพราะว่ารัชกาลที่3แผ่บารมีคุ้มครองตลอด และสุดท้ายเจ้านายทั้งหลายที่แกล้งท่านเนี่ยแพ้ภัยตัวเอง โดยเฉพาะเจ้านายองค์หนึ่งซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีแกล้งทุกเรื่องมาตลอดวันหนึ่งไปทำเรื่องอื่นถูกจับได้ว่ามีความผิด รัชกาลที่3ตั้งกรรมการสอบได้ความผิดให้ประหารชีวิต ใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจันทร์ เจ้านายองค์นั้นนะท่านเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยนะ มีหน้าที่สอนคนวิธีประหารทีนี้เจ้านายจะถูกประหารเนี่ย ตัดหัวไม่ได้เพราะเขาไม่ให้เลือดตกถูกแผ่นดิน ก็เอาใส่กระสอบแล้วก็เพชฌฆาตเอาไม้ทุบ ทุบอยู่หลายทีท่านก็ไม่ตายกระดูกกระเดี่ยวหักหมดท่านเอตโลลั่นเพชฌฆาตก็แหวกกระสอบถามมันร้องทำไมถ้าบอกกูสอนมึงต้องไม่รู้กี่ทีแล้วว่าให้ทุบที่ก้านคอเนี่ย มึงทุบซะกระดูกกูเนี่ยแหลกไปหมดแล้ว แล้วท่านก็ชี้ว่า